พี่โต๊ะ8เช็คบิลนะ
แฟนเธอรู้ไหมว่าเธอทำงานที่นี่
เดี๋ยว เรียกเด็กมาดูแลให้นะคะ
คนแบบเธอไม่น่าทำงานแบบนี้นะ
ว่าไงนะคะ
ฉันรู้ว่าชีวิตเธอลำบาก แต่เธอก็ไม่ควรทำอะไรที่มันเสี่ยง ไอ้เงินพนันออนไลน์อ่ะ มันหามาได้ง่ายก็จริงนะ แต่ฉันไม่เคยเห็นใครรวยเพราะมันเลย
คุณต้องการอะไร
เธอเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ ฉันรู้ว่าไอ้พวกนั้นมันตามทวงหนี้เธออยู่ ฉันช่วยเธอได้นะ เธอจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบที่เธอต้องการ กลับใช้ชีวิตแบบเดิมไง
แล้วคุณต้องการอะไร
ก็แค่ช่วยงานตำรวจ
ถ้าเป็นเรื่องสกาย ฉันไม่ทำ
แฟนเธอมันเป็นฆาตกรโรคจิต วันนี้มันไม่ฆ่าเธอ แต่วันหน้า ไม่แน่ เชื่อไม่เชื่อ อยู่ที่เธอแล้วล่ะ จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่เจอหลักฐานที่จะมัดตัวมัน ไม่เคยเจออาวุธที่ใช้ฆ่าไม่เจอรอยนิ้วมือไม่เจอรอย DNA บนตัวเหยื่อ แต่นั้นไม่สำคัญหรอกเพราะสิ่งที่ฉันจะใช้มัดตัวมันก็คือ เหยื่อที่รอดชีวิต
แต่แถวนี้แหละ โอ้เยอะแยะนะ แถวนี้มีตั้งหลายร้านนะ มองอะไร เฮ้ยคุณ
ฉันใช้แจนเป็นทั้งเหยื่อใช้เป็นทั้งพยานที่จะ
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะ
จับมัน
มีคนจะฆ่าฉันน่ะ
แค่นี้สกายมันก็ไม่รอดแล้ว
เขาบอกเขาจะฆ่าฉัน เขาบอกเขาฆ่าไปแล้ว15 ศพ ฆ่าฉันอีกสักคนจะเป็นอะไรไป
งั้นพยานพอจะบอกได้ไหมครับว่าใคร ที่เป็นคน พยายามฆ่าพยาน
เขาค่ะ